ท็อปพิพัฒน์นุ่นศิรพันธ์ชวนร่วม Challenge กิจกรรมรักโลกในแคมเปญรักโลกจาก TikTok REact for Change ลองเปลี่ยนโลกปี สอง สำหรับแคมเปญ TikTok REact for Change ลองเปลี่ยนโลกปี สอง เป็นแคมเปญรักโลกจาก TikTok ที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง ภายใต้ความร่วมมือระหว่าง TikTok กับบริษัทคิดคิดจำกัด เจ้าของเว็บไซต์ EcoLife ที่ช่วยจัดการขยะ และกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับกระแสการตอบรับเป็นอย่างดีจากกลุ่มเยาวชน คุณครู รวมถึงนักเรียนในปีที่ผ่านมา การจัดกิจกรรมในปีที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยระยะเวลาเพียง สี่ เดือน แต่กลับได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี สิ่งที่เห็นได้ชัดคือตัวแคมเปญสามารถก่อให้เกิดการแยกขยะในโรงเรียน ได้ถึง เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัม และลดคาร์บอนฟุตปรินท์ได้ถึง สองแสนสามพัน กิโลกรัมคาร์บอน หรือเทียบเท่า ด้วยเหตุนี้ทาง TikTok จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการให้ความรู้ และชวนทุกคนมารักโลก ด้วยการร่วมกันลดปริมาณขยะและลดคาร์บอนฟุตปรินท์อีกครั้งในปีที่สอง ท็อปพิพัฒน์พร้อมทั้งนุ่นศิรพันธ์นักแสดงและนักธุรกิจเพื่อสังคม ซี อี โอ บริษัทคิดคิดจำกัด ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมกิจกรรม TikTok REact for Change ลองเปลี่ยนโลกปี สอง โดยมีวัตถุประสงค์ที่ต้องการสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรมที่ดีขึ้นกับสิ่งแวดล้อมสำหรับคนไทยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับงานในวันนี้
ค่ะ
คือ ต้องขอขอบคุณทาง TikTok ประเทศไทยหรือว่า TikTok Thailand นะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยคุณเมย์อยู่ตรงนี้ ก็ทาง TikTok มองเห็นในเรื่องสิ่งแวดล้อมและอยากที่จะให้เราสองคนได้เข้ามาเพื่อที่จะมาทำกิจกรรมกับทางคุณครู อยากให้คุณเมย์เป็นคนพูดถึงแนวคิดนี้ด้วย
ได้ค่ะ จริงๆ ในมุมของ TikTok เองนะคะ เรามุ่งในการทำงานในประเทศไทย เราก็มุ่งเน้นในเรื่องนโยบายเรื่อง Smart Environment ค่ะ คือการใช้แพลตฟอร์มของเราเป็นสื่อในการ raise awareness ไปจนถึงการ call to action ให้คนรู้จักถึงเรื่องของปัญหาของ climate literacy climate change แล้วก็มีส่วนร่วมในการกระตุ้นให้เด็กๆ และเยาวชนนะคะ สามารถมีความตระหนักรู้มาช่วยกันในการลดขยะ อย่าสร้างขยะเพิ่มเติมหรือมีการ recycle ก็คือผ่านทาง hashtag Challenge ของพวกเราเลย ปีนี้ก็เป็นปีที่ สอง แล้วค่ะ ที่เราทำงานร่วมกับทางกรุงเทพมหานคร และก็บริษัทคิดคิดนะคะ ที่มีแพลตฟอร์ม EcoLife มาให้พวกเราร่วมใช้ ในปีที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ เรามีการลดขยะจากนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครได้ประมาณทั้งหมด เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัมภายในเวลา สี่ เดือนนะคะ คือสามารถลดกิโลกรัมคาร์บอนได้ประมาณ สองแสนสามพัน กิโลกรัมคาร์บอนเลยทีเดียว ก็ถือว่าเห็น potential ค่ะ แล้วก็มาร่วมกันต่อในปีนี้ค่ะ
ครับกระแสตอบรับดีขนาดนี้สำหรับปีนี้ครับโครงการมันเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างครับหรือมีการเปลี่ยนแคมเปญอะไรยังไงบ้าง
พี่นุ่นออก
ก็ให้พี่ท็อปก่อนก็ได้
ไม่
อ่ะพี่
ค่ะ
ไม่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแต่จะเป็นการขยายผลนะครับคือจากเดิมเนี่ยโรงเรียนเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดโรงเรียนแล้วก็มีการบันทึกเกือบร้อย
ท็อปก่อน ครับ อืม
ในปีนี้ครับมีทั้งหมดสี่ร้อยกว่าโรงเรียนในสังกัดกทมเราคิดว่าเราจะรวบทั้งหมดเลยเพื่อให้เข้ามาในการร่วมกันแยกขยะในโรงเรียนแล้วก็ขยายผลในเรื่อง Challenge ด้วยจะให้พี่นุ่นพูดต่อ
ก็ปีนี้ค่ะเรามี Challenge นี่เป็นฝั่ง Entertain ค่ะ
ใช่เป็นฝ่ายเอของ
โปรดติดตามนะคะ Challenge ปีนี้สนุกมากค่ะ มีแบบสี่ Challenge ด้วยกันค่ะ มีตั้งแต่ Refresh Relive Re Remind แล้วก็ Repeat ค่ะ มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน แล้วก็นุ่นเชื่อว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่เราเอาความคิดสร้างสรรค์ของเรามาผนวกกับแพลตฟอร์ม TikTok ที่มีความสนุกและเรามาทำเรื่องสิ่งแวดล้อมให้มันสนุกยิ่งยิ่งขึ้น
ครับ
ขอเสริมนิดนึงคือว่าผมว่าบางทีแล้วการที่จะ ชวนมา engage หรือว่าการปรับพฤติกรรมในเรื่องสิ่งแวดล้อมอะครับมันมีหลากหลายวิธีและวิธีการหนึ่งอะครับที่พวกเราสามคนในที่นี้เห็นหรือว่า TikTok เห็นเนี่ยก็คือว่าการใช้ entertainment เข้ามาเพื่อที่จะช่วยทำให้เข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆไม่ได้ต้องเปลี่ยนอะไรแค่ปรับพฤติกรรมนิดหน่อยก็สามารถที่จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างเช่นที่เราเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็ชวนคุณครูมาเพื่อที่จะมาเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆครูหนึ่งคนน่าจะเป็นตัวอย่างให้กับเด็กได้อีกหลายคนก็เชื่อว่าสิ่งแวดล้อมในประเทศแล้วก็สิ่งแวดล้อมในกรุงเทพมหานครน่าจะดีขึ้นแน่นอน
อย่างที่บอกครับมันเป็นปีที่สองเข้าถึงโรงเรียนเยอะมากขึ้นในทั่วกทมแต่ว่าเด็กต่างจังหวัดโรงเรียนต่างจังหวัดเรามีโครงการที่จะขยายโครงการนี้เพิ่มไหมครับ
คือนึกว่าตอนนี้นะคะด้วยความที่ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นขวัญใจของพวกเราชาวคนไทยอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะใน Hashtag เอ่อ React for Change เนี่ยค่ะสามารถที่จะเข้ามาร่วมเล่นได้หมดเลย เราไม่ได้ปิดกั้นเลยนะคะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณครู นักเรียนหรือว่าผู้ปกครองเองก็ตาม คืออยากให้ดูนะคะเดี๋ยวเราอาจจะมีตัวอย่างน้ำจิ้มให้ดูว่าขนาดเมื่อกี้เราเปิดแค่เพลงว่าเจอถังเหลืองให้เต้น
อืม อืม
เล่นแค่สองสามครั้งเองเด็กจำได้ว่าเจอถังขยะสีเหลืองให้ให้รีไซเคิลแล้วก็ให้เต้นนึกว่าเรื่องแบบนี้ค่ะเป็นเรื่องที่มันไม่ได้จำกัดในกรุงเทพเท่านั้นละค่ะไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะถ้าเห็น challenge ดีๆแบบนี้อยากให้เข้ามาเล่นด้วยกันค่ะ
อืมครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับกระแสตอบรับที่ผ่านมาเห็นว่าน้องๆได้ทำ challenge แล้วก็จะมีรางวัลหรืออะไรตอบแทนให้กับน้องๆด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ปีนี้เราก็จะมีทั้งรางวัลที่ให้กับคนที่เข้ามาติดแฮชแท็กแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะที่อยู่ในโครงการนี้ก็คือให้ทางโรงเรียนแต่ละโรงเรียนในสังกัดกทมค่ะเข้ามาร่วมกรอกแพลตฟอร์มว่าทางโรงเรียนได้จัดการขยะแต่ละประเภทไปได้เท่าไหร่แล้ว อย่างที่บอกนะอยากจะย้ำว่าขยะทุกๆอย่างอะค่ะถ้าเราไม่จัดการแยกตั้งแต่ต้นทางสุดท้ายเขาจะไปอยู่ที่บ่อฝังกลบสี่ร้อยกว่าปีว่ากันไปมันก็จะอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าเกิดเราสามารถจัดการได้ตั้งแต่ต้นทางชวนเด็กๆในโรงเรียนมาคัดแยกขยะเป็นการช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ต้นทางแล้วนุ่นเชื่อว่าถ้าเด็กทำที่โรงเรียนค่ะเด็กจะกลับไปทำต่อที่บ้านมันเป็นการขยายวงกว้างที่นุ่นว่าอยากให้เห็นผลในประเทศไทยค่ะ
งั้นย้ำอีกสักรอบหนึ่งครับสำหรับ challenge นี้โครงการนี้เผื่อน้องๆหนูๆที่เห็น จะได้มาร่วมกันทำกิจกรรม
ดิฉันต้องเต้นให้ด้วยไหมไม่นะ
เออเดี๋ยวเต้นให้เสิร์ฟ
เดี๋ยวให้คุณเมย์ฝากแล้วเดี๋ยว
เอา
เลย
เราเต้นอยู่
ให้คุณเมย์ฝ่ายเดี๋ยวต้องเต้น
ก็ฝากให้น้องๆนะคะ ผู้ปกครองรวมถึงคุณครูที่มาช่วยกันในครั้งนี้ก็ร่วมกันมาเล่น Challenge ค่ะ React for Change ลองเปลี่ยนโลกกันนะคะ ก็มี สี่ อย่างนะคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้นะคะมี refresh ค่ะ refresh นี่แปลว่าชวนคุณมาเติมความสดชื่นพกกระบอกน้ำพกกระบอกน้ำไปที่ไหนก็ถ่ายรูปลง
อ่า
challenge ของเราได้ มี relive ค่ะก็คือการที่จะชวนมาเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่ลดการซื้อเสื้อผ้าใหม่ เอาเสื้อผ้าแบบคุณแม่คุณลูกชวนกันเอาเสื้อผ้ามาสลับกันใส่ก็ได้ลดการซื้อของใหม่ มี remind ค่ะ เป็นการย้ำเตือนว่าเจอถังขยะสีเหลือง เป็นถังขยะรีไซเคิลเจอปุ๊บเต้นปั๊บค่ะ แล้วสุดท้ายก็เป็นการ repeat ก็จะมีฟิลเตอร์เก๋ๆของทาง TikTok ให้เข้าร่วมค่ะ ก็อยากให้ติดตามตลอดทั้งโครงการของพวกเราค่ะ